ผมเป็นคนไม่ชอบออกกำลัง ก็พยายามแต่ก็ยังหาวิธีพยายามจะทำให้ตัวเองเนี่ยนะมีการออกกำลังอย่างเป็นนิสัยได้นะครับจนผมมาพบสูตรเทพแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับประกอบไปด้วย 3 อย่างด้วยกันนะครับก็คืออย่างแรกนี่เรียกว่า trigger คือสัญญาณบางอย่างที่ทำให้เราอยากจะเริ่มทำกิจกรรมนั้น อย่างที่2เนี่ยมันคือตัวนิสัยที่เราอยากจะสร้างให้เกิดขึ้น และส่วนที่ 3 คือ reward หรือความสำเร็จบางอย่างที่เกิดขึ้นจากมัน ในกรณีของผมเนี่ยนะครับ trigger ของผมเนี่ยคือการดูฟุตบอลรอบดึกนะมันจะมาเป็นประจำเนี่ยนะครับผมก็จะดูสัปดาห์หนึ่ง 2-3 ครั้งเนี่ย นิสัยที่ผมอยากสร้างคือระหว่างที่ดูฟุตบอลเนี่ยผมจะต้องวิ่งอยู่บนสายพาน 45 นาทีอย่างน้อย1ครึ่งต้องไม่หยุดนะครับ reward ที่เกิดขึ้นในกรณีนี้เนี่ยคือผมพบว่าเวลาที่ผมวิ่งและผมดูฟุตบอลเนี่ย ทีมที่ผมเชียร์มักจะชนะ งั้น reward นี้มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกอยากจะลุกขึ้นวิ่งทุกครั้งที่เวลาเห็นฟุตบอลนะครับงั้นใครที่ลองด้วยการเปลี่ยนแปลงด้วยเหตุผลมาหลายครั้งแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยลองหา trigger สำหรับตัวเองนะครับแล้วลองทำนิสัยนั้นเพื่อให้ได้ reward บางอย่างอาจจะทำให้เปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นครับ